เปิดแล้วข้าวขาหมูซอโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู 11 ถึง 12 ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสงกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก
สำคัญอีกวันหนึ่งก็คือวันเด็กแห่งชาตินะคะสำคัญอย่างไรสำคัญเพราะว่า
นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
เด็กและเยาวชนนะคะเขา ต้องเป็นทรัพยากรที่จะต้องมาพัฒนาประเทศไทยในวันข้างหน้า
เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติปี 2569 ที่บึงบรเพชร
นครสวรรค์จัดขึ้นแล้ว โอ้โห ได้เวลาจริงๆครับ นี่คือความฝันของเด็กนะครับจะดังนะ
ประจำปี 2569 นะครับ
เดี๋ยวเราจะพักเบรกนะครับ โดยให้ทีมงานกันนิดนึง เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมบนเวทีกันต่อเนื่องนะครับ ได้แล้วออกเลยนะ ได้แล้วออกเลยนะครับ
ต่อแถวนะจ๊ะ ต่อแถวนะจ๊ะ
แจกจักรยานบนเวทีทั้งหมดเลยทีเดียว
ทีเดียวไม่มีกักไว้
นะครับแจก ไม่กักเลยนะครับแจก
มอบทุนการศึกษานะคะ500,000 บาท 500,000 บาทแล้วผู้ว่าก็มอบไปแล้ว เดี๋ยวมีอีกสำเร็จในสิ่งที่ฝันไว้นะขอให้ฝันเป็นจริง
จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ของเราครับใบที่ 4 ครับ
มาหรือยังลูก หนูได้รางวัลคนแรกเลยนะ มาหรือยังคะ
ครับ เป็นความสามารถของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ ประเทศไทยนะครับแล้วก็โรงเรียนกีฬา
จ้ะได้เลยจ้ะเขียนอาชีพในฝันด้านในได้เลยนะครับ